สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Peter Watch Review นะครับก็ห่างหายเกินไปพักหนึ่งนะครับ พอดีว่าติดธุระที่บ้านนิดนึงนะฮะ ก็เลยวันนี้มาเริ่มด้วยตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือตัว Casio duro ซึ่งเป็นตัว Diving Watch นะครับ ด้วยรหัสตัว MDV 106 นะฮะเรือนนี้นะฮะ ก็อยากให้แวะดูกล่องสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ากล่องเป็นอย่างนี้นะฮะ ของแท้นะครับเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะฮะ ของแท้เนี่ยก็จะมาเป็นรุ่นรหัสนี้ฮะ MDV 106-1AVCF นะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีตัวรหัสตรงนี้อีก 2784 อยู่ด้านหลังของตัวนาฬิกาด้วยไว้ดูกล่องนิดนึงนะครับ ตัวกล่องของ Casio มาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะฮะ เปิดมา คือเอาจริงๆนะ ผมเคยมี Casio ในอดีตตอนเด็กๆนะฮะ แล้วก็ใช้จนมันพังแล้วก็หายไปแล้ว เป็น Casio ที่ใช้ถ่านเหมือนกันนะฮะ ก็เป็น Casio ที่ดูเวลาเป็นดิจิตอลแล้วก็มีคำนวณเครื่องคิดเลขด้วย ซึ่งในนั้นก็หายไปแล้วนะ แล้วก็เสียแล้วด้วยนะครับ ก็พอได้ตัวนี้มานะ ก็แปลกใจนะว่าทาง Casio เนี่ยเขาให้เป็นกล่องอย่างนี้นะฮะ ก็มีขาตั้ง คือตอนนาฬิกามาเนี่ยก็จะใส่ในนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราขาตั้งเนี่ยเอาไปโชว์ตั้งโชว์ได้นะครับ พร้อมมีคู่มือและใบรับการตรงนี้เร็วๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนาฬิกานะครับ มาดูนะฮะ ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ จริงๆถามว่าจริงๆอ่ะผมเอง ไม่ได้อยากซื้อนาฬิกาที่เป็นพวกนาฬิกาควอตซ์มามากนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะลองดูนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ จากข่าวนะก็คืออย่างคุณบิลเกตนะครับ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกนะ ก็ยังใช้เรือนนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมสนใจเรือนนี้เป็นปีๆนะ แต่ว่ามันหาไม่ได้ตรงที่ว่า ต้องการที่มีปลาตรงนี้ครับ ปลาตัวนี้อยู่บนหน้าปัด ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะครับทาง Casio ครับก็คือของหายจากตลาดไปนะ ซึ่งตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2011 นะครับ ก็คือประมาณตุลาคม ตอนนี้ พอมันขายดีมากนะครับประกอบกับทางคุณบิลเกตได้ใส่นะฮะทำให้ตัวนี้คือเหมือนกับโดนคล้ายๆเหมือนตัวโฆษณาในตัวนะทำให้ผู้คนมาใช้รุ่นนี้มากขึ้นนะฮะด้วยตัวหน้าตาตรงนี้นะครับ กับ เรื่องของคุณภาพเมื่อเทียบกับราคาที่ให้มานะ อย่างเรื่องนี้นะฮะเป็นของแท้นะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณสัก 2,500 บาทถึง 2,800 บาทนะครับ ซึ่งมีประกันศูนย์ของไทยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อในพวก Shopee หรือ Lazada นะครับ ยังไงต้องดูดีๆนะฮะ ซึ่งมีของก๊อปก็เยอะเหมือนกันนะ ทีนี้กลับมาดูตัวนี้นะฮะ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวที่ปลาที่ผมบอกนะฮะ มันเป็นปลาตัวเขาเรียกว่าเป็นมารินนะฮะ แต่ว่าจริงๆถ้าไปค้นดูลึกๆนะครับ ตัวปลามารินเนี่ยมันมีหลายชนิดนะฮะ ก็คือตัวมารินที่เป็นลักษณะเป็น blue marlin นะครับ หรือจะเป็นพวก black marlin ก็มีนะครับ ก็คือเป็นปลากระทงนะครับ ภาษาไทยนะฮะ เรียกว่าปลากระทงสีน้ำเงิน หรือปลากระทงดำนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตตรงหน้าปัดนาฬิกาตรงที่ 6 นาฬิกาตรงนี้นะฮะ สังเกตนะฮะตรงครีบด้านหลังของตัวปลาเนี้ยมันมีลักษณะเหมือนเป็นครีบที่ค่อนข้างจะสูงกระโดงขึ้นมานะฮะผมมองว่าตัวนี้เป็นลักษณะเป็นตัว sailfish มากกว่าก็คือตัวเป็นกระทงชนิดหนึ่งแต่เป็นเรียกว่ากระทงร่ม ซึ่งกระทงร่มเนี่ยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะครับตัวกระทงร่มเนี่ย สามารถว่ายน้ำนะครับด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ซึ่งเป็นปลาที่ว่ายเร็วมากและปากแหลมๆนะฮะซึ่งเอาไว้ล่าเหยื่อแล้วก็เอาไว้ลักษณะหากินด้วย ซึ่งปลาชนิดนี้นะฮะหรือตัว marlin เป็น blue marlin ก็ดีหรือเป็น black marlin ก็ดีนะฮะคือทางคนก็เอาไปเป็นลักษณะเป็นกีฬาในการที่จะมาจับคือตกปลาไว้ง่ายฮะตกปลาก็คือจะนั่งออกเรือทะเลไปนะฮะแล้วก็ไปนั่งตกปลาชนิดพวกนี้นะครับตกขึ้นมานะก็อาจจะมีการเย่อกันนะครับจนกระทั่งปลาหมดแรงนะฮะแล้วก็ตกขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายรูปบนเรือกันนะฮะอาจจะดูทรมานสัตว์นิดนึงนะฮะแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นเกมปลานิดนึงในการตกปลานะซึ่งปลาชนิดนี้ก็ยังไม่ได้สูญพันธุ์นะมีเยอะมากนะครับแล้วก็เอาเนื้อปลามาขายด้วยนะครับก็อันนี้คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ทีนี้ผมมองว่าช่วงก่อนที่ตัว Casio มันหายไปในตลาดในส่วนของตัวปลารูปปลาตรงนี้นะหายไปนะฮะทำให้ออกมาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมยังไม่ค่อยอยากได้ฮะรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะการชินตา ซึ่งผมมองว่า ตัวที่ Casio Duro ตัวนี้นะมันควรจะมีปลาตัวนี้นะครับอยู่ในนั้น ซึ่งปลาตัวนี้นะคือปลาทงร่มเนี่ยถ้าเพื่อนๆอีกทีนะฮะอย่างเช่นเพื่อนๆจะไปเที่ยวในส่วนของจังหวัดสตูลนะครับก็จะมีจุดนะครับหนึ่งเขาเรียกว่าปากบาลาวิวพอยต์นะก็คือจุดชมวิว 18 ล้านปากบาลา อยู่ที่อำเภอละงูนะฮะจังหวัดสตูลนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับจะมีปลากระทงร่มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ตัวเบลเลอร์นะฮะเรียกว่าเป็นกระทงยักษ์ให้เราเห็นชัดๆนะฮะกระทงร่มยักษ์นะฮะก็ไปลองดูนะฮะอันนี้คือลักษณะปลาจริงๆนะฮะที่เขาเอามาปั้นให้เราเห็นนะฮะก็เป็นจุดชมวิวที่โด่งดังในจังหวัดสตูลมากๆเลยนะครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของตัวนาฬิกาแล้วกันนะฮะนาฬิกาตัวนี้นะเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับประมาณ 200 เมตรนะครับซึ่ง ตัวเรือนนะฮะตัวนี้ฮะขนาดตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ 44 มิลซึ่งถามว่าใหญ่ไหมผมก็มองว่าสำหรับผมนะฮะขนาดข้อมือผม 7.25 นิ้วนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่นะผมคิดว่ามันก็ดูใส่ได้สวยดีนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆข้อมือเล็กกว่านี้นะครับก็อาจจะลักษณะเป็นการใส่ oversize ก็อาจจะดูออกแนวสปอร์ตอันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วก็มาดูที่ตัว เข็มนะฮะเข็มเนี่ยตรงเข็มสั้นนะฮะเป็นลักษณะเป็นลูกศรนะฮะแล้วก็เข็มยาวเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นเข็มยาวปกตินะฮะแล้วก็ตัวเข็มวินาทีก็จะมีแต้มสีแดงนะครับทีนี้ เพื่อนๆสังเกตตรงไอตัว marker ต่างๆนะฮะ marker ต่างๆนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ใส่ ตัวสารเรืองแสงไว้นะครับแต่ว่าสารเรืองแสงเวลาพอเข้าที่มืดนะครับมันก็พอเรืองแสงได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามัน fade ไปค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ จากการใช้งานจริงๆนะครับที่ผมเอาไปเดินใส่นะครับตัวสายตัวนี้นะครับที่เขาให้มาเป็นสายเรซินนะครับสายยางเรซินเนี่ยผมมองว่าการออกแบบของเขานะฮะตรงนี้นะฮะที่เป็นหยักๆเนี่ยมันค่อนข้างจับกระชับข้อมือตรงจุดนี้มากๆเลยเวลาใส่นะฮะมันเหมือนเกาะค่อนข้างแน่นมากๆเลยคือเกาะไม่มีการแบบคลุกคลิกคลุกคลิกเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นสายที่โอเคนะออกแบบประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวล็อกตัวนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะฮะขอบเนี่ยเขาจะมีเป็นร่องๆใช่ไหมเวลาใช้งานจริงนะฮะพอเราขึ้นข้อนะครับจะบอกเลยว่าตัว ไอ้ข้อตรงจุดนี้นะครับพร้อมกับตัวเนี้ยตัวสายรัดของเขาเนี่ยนะครับพอขึ้นข้อปุ๊บมันจะออกเป็นล็อกๆคือเหมือนกับขยับได้ทีละล็อกนะครับค่อนข้างทำให้เรารู้สึกว่าสายรัดกระชับและมั่นใจมากๆเลยประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวขอบ bezel นะครับขอบ bezel เนี่ยตัวนี้คือขอบ insert เนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นขอบฟิล์มนะครับซึ่งออกอย่างเงาๆนะครับแล้วมีการสกรีนตรงนี้ไปนะครับถือว่า ด้วยระดับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนี่ยผมมองว่าเขาทำราคาได้ค่อนข้างดีมากๆประกอบกับตัวเรือนเป็นตัวเรือนสแตนเลสขัดเงานี่นะฮะเห็นไหมฮะขัดเงาอยู่จุดนี้นะฮะ รวมถึงที่ขาลักนะฮะเขาจะเป็นลักษณะเป็นการ เรียกว่าเป็นการขัดด้านนะครับเป็นการ brush นะครับไม่ใช่การ polish ข้างๆนี่คือ polish ส่วนตรงขอบตัวเรือนตรงนี้ด้านข้างนะก็จะมีตัว crown guard นะครับเม็ดมะยมตรงนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะเป็น screw down crown นะโดยที่เราสามารถหมุนตอนนี้เสร็จปุ๊บนะครับออกมาเนี่ยก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ล็อกแรกนะครับ ปรับวันที่นะฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ล็อกที่2นะครับก็คือเป็นการตั้งเวลานะฮะสังเกตว่าเข็มวินาทีก็หยุดเดินได้เหมือนกันนะครับคือเนี่ยปรับเวลาได้ปกตินะครับ เพื่อลองดูนะฮะ แล้วเวลาเราดึงตั้งเวลาอะไรเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็คือช่วยขันล็อกนะครับคือขันให้มันแน่นนะครับเพื่อที่ป้องกันน้ำจริงๆคือตัวนี้สามารถกันน้ำได้ประมาณ200 เมตรนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวขอบ bezel อีกครั้งนะครับนี่นะครับสังเกตนะฮะ ฟังเสียงนะฮะ เท่าที่ผมฟังนะครับคือเสียงคลิกเนี่ยเขาก็ค่อนข้างแน่นนะครับแต่ว่าอาจจะมีระยะคอเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าด้วยระดับราคานี้จริงๆเนี่ยผมมองว่าโอ้โหเฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยสุดยอดเลย นะฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยคือฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นฝาหลังทึบนะครับแล้วก็ตัวฝาหลังทึบตัวนี้เป็นลักษณะขันเกลียวเนี่ยการขันเกลียวของตัวฝาหลัง เท่าที่ผมใช้นาฬิกามานะผมจะบอกว่าเป็นฝาหลังที่ค่อนข้างดีนะครับก็คืออย่างฝากดอัดเนี่ยนะฮะเวลากดอัดไม่ดีเนี่ยตัวซีลยางด้านหลังนะครับมันก็จะมีการถูกตัวฝาหลังกดเนี่ยทำให้ซีลยางกดแล้วมันไม่เป๊ะนะครับทำให้มีโอกาสความชื้นเข้าหรือน้ำก็เข้าได้นะครับซึ่งฝาหลังลักษณะขันเกลียวอย่างนี้นะถือว่าดีมากๆนะครับและทีนี้มาดูที่ตัวนี้ครับเพื่อนๆเห็นนี้ไหมครับ เขาก็มีตัวเนี้ยตัวปลากระทงร่มเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านหลังนี่เหมือนกันฮะ คือถือว่าโอเคนะครับ และด้านหลังก็เขียนว่า water resistant ประมาณ 20 บาร์ก็คือ 200 เมตร อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ แล้วก็มีเห็น Casio นะครับ Japan Movement นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับเขาผมบอกนะครับว่าเป็น stainless steel ก็คือว่าง่ายคือ stainless steel ทั้งเรือนนะฮะ ก็ถือว่างานถือว่าโอเคครับ ตรงจุดนี้ความรู้สึกผมนะ จากการใช้งานจริงจริงๆเนี่ยผมว่าผมรู้สึกใส่แล้วมันรู้สึกกระชับและสปอร์ตมากๆเลย ก็เรียกว่าซื้อมาลองใช้ดูฮะ ก็ อยากให้เพื่อนๆลองดูนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผมแนะนำจริงๆนะครับ ซึ่งเครื่องควอตเนี่ยจริงๆแล้วใช้ถ่านนะครับ ถามว่ามีควอตเยอะๆเนี่ยมันเป็นภาระไหมก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะเป็นภาระบ้างนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการมีนาฬิกาออโต้เยอะๆนะครับ เวลาจะหยิบใช้ด่วนๆนะครับ บางครั้งมันต้องเสียเวลามาตั้งเหมือนกัน นี่ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ถ้าพอมีนาฬิกาควอตมาบ้างเนี่ย บางครั้งบางทีผมด่วนๆเนี่ย ผมไม่มีเวลาตั้งนาฬิกาเนี่ย บางทีผมก็หยิบนาฬิกาควอตที่มีบ้างนะครับ ที่อยู่ในที่ผมมีของอยู่นะฮะ ผมก็อาจจะหยิบมาบ้างแบบเป็นบางเรือนนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกเรือนนึงนะ ที่ซื้อมาลองใช้ถือว่าก็ประทับใจระดับหนึ่งเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อดูนะ ขนาดข้อมือของผม 7.25 นิ้วนะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมจะใส่ประมาณสักอยู่ที่ 4 เพื่อให้ความกระชับนิดนึงนะฮะ ถามว่ามันแน่นไหมก็อาจจะบีบนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าถือว่าก็กระชับระดับหนึ่งเลย นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกตะกี้ขั้นต้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ฮะ เพื่อนๆลองฟังนะฮะ มันจะมีเสียงมันล็อกๆนะฮะ ซึ่งผมมองว่าการที่เขาออกแบบตัวสาย ยางเรซินตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ามันออกแบบให้กระชับข้อมือมากๆ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปใช้ดำน้ำจริงๆนะ ผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ ด้วยระดับราคานี้ 2,000 กว่าบาท รวมถึง คุณลักษณะของมันนะครับ เป็นนาฬิกาแบบสปอร์ตแบบ diver จริงๆเลย ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมมีแถมนิดนึงครับ ผมมีสายนะครับ ซึ่งเป็นสายของทาง ซิก้านะครับ ลองดูนะฮะ ซึ่งผมมีสายเป็นลักษณะเป็นนี่ฮะ เป็น mesh นะครับ นี้มันก็ขนาด 22 มิลนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนขึ้นข้อให้ดูนะครับ ว่าเผื่อเป็นแนวทางนะ เพื่อนๆอาจจะไม่อยากใช้ตัวสายยางที่เขาให้มานะครับ ก็อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นสายอื่นๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับผม แกะตัวสายมานะฮะ ให้เพื่อนๆดูสายนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้ตัว spring bar นะครับ ก็มีขนาดนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็ ถือว่างานโอเคครับ ตรงนี้เลย ให้ดูข้างๆนิดนึงนะครับ ตรงในส่วนของ ดีไซน์ด้านข้างของเขานะฮะ สังเกตไหมฮะ ว่าเขามีการ เหมือนกับเป็นการ เรียกว่าการกลึงขึ้นรูปนะครับ แล้วก็มีการวางจุดนี้เพื่อให้เราใส่สายได้แบบอาจจะกระชับขึ้นอะไรขึ้นประมาณนี้ นี่ครับ นี่ที่ผมเอาตัวนี้มานะครับ ตัวสายตัวนี้ผมเห็นว่ามันเป็นลักษณะเป็น quick release ง่ายๆ ก็เลยจะลองใส่ดูนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ จุดนี้ดูเลย ลองดู ลงนะฮะทางคลิกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมเช็คนิดนึงนะฮะ ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้มันก็ดูออกแนวแบบ สปอร์ตประเภทหนึ่งดู luxury เพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ คุณไม่คิดว่าไงครับสาย mesh อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสายที่จริงๆถ้าเกิดใครไม่ชอบสายหนังนะครับคืออย่างบ้านเราเนี่ยเป็นลักษณะ อากาศร้อนนะครับก็คืออาจจะไม่เหมาะกับสายหนังแท้จริงๆจังๆนะอาจจะ ต้องการสายเรือนนี้นะครับไปลุยทุกสถานที่นะครับจริงๆการใช้สายยางอย่างที่เขาให้มาก็คือตัวสายนี้ฮะสายยางเรซินอย่างนี้นะฮะที่เขาให้มานะฮะกับสายประเภทพวกอย่างนี้นะครับคือสายเหล็กก็ดีนะฮะเป็นสเลดนะครับอย่างสายเมสอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าโอเคเนาะมันใส่แล้วมันก็ดูสปอร์ตแบบประเภทหนึ่งนะฮะ ลองขึ้นข้อดูแล้วกันนะครับ นี่ครับพอขึ้นข้อมาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ดูสวยอีกแบบนะครับผมว่า สายประเภทเมสนะครับเพื่อนลองดูนะก็คือสายนี้นะฮะซื้อมาแล้วลองเปลี่ยนใช้ดูนะครับก็ใส่ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะครับ อ๋ออีกอย่างนะครับผมขอพูดเรื่องหน้าปัดนิดนึงครับพอดีตะกี้ผมลืมพูดหน้าปัดไปคือหน้าปัดเพื่อนๆเห็นไหมฮะผมจะให้เห็นว่าการขยับข้อมือนะฮะคือหน้าปัดสีออกเขาออกสีดำๆตรงนี้นะครับจริงๆมันมีความลักษณะเหมือนกับคล้ายๆเหมือน ซันเรย์ก็ดีนะครับก็คือจะแวววาวนิดหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหมฮะ อยากให้เห็นนะฮะซึ่งมันไม่ใช่ดำแบบเขาเรียกว่า matte black นะครับก็คือเป็นดำด้านไม่ใช่คือลักษณะมีความแวววาวทำให้ดูมันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะคือถ้าเพื่อนๆสนใจตรงนี้นะฮะก็ลองติดต่อนะครับทางตัวแทน Casio นะครับที่เขาขายของแท้ๆนะครับ ดีกว่าการไปซื้อของก๊อปนะครับซึ่งราคาตรงนี้นะผมมองว่า ใช้งานได้นานๆยาวๆนะครับแล้วก็ส่วนของการเปลี่ยนถ่านเนี่ยปกติถ่านเนี่ยพวกนี้ก็อยู่ได้ประมาณสัก2ปีถึง3ปีซึ่งก็ถึงเวลาเราเข้าไปเปลี่ยนนะฮะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดผมใช้ไปแล้วนะครับถึงมีเวลามีการเปลี่ยนถ่านจริงเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกนะฮะว่าถ่านก้อนประมาณกี่บาทในการเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับโอเคก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ลองดูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับช่วยกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ